เรียนก่อนแล้วค่อยขายวันนี้นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริมในการเปิดหน้าร้านสร้างธุรกิจบนโลกออนไลน์วันนี้ค่ะ เรามีคอร์สพิเศษมากๆให้กับผู้ประกอบการทุกท่านที่อยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองบนโลกออนไลน์ มาเรียนก่อนมารู้ก่อนแล้วค่อยลงสนามจริงในการขายวันนี้ครูเปิดคอร์สพิเศษเลยค่ะสำหรับผู้ที่อยากจะเริ่มต้นจริง ๆ เลยวันนี้เป็นคลาสแบบจับมือทำนะคะ การสร้างหน้าร้านบนโลกออนไลน์ผ่านทุกช่องทางและทุกแพลตฟอร์มนะคะ รวมไปถึงแพลตฟอร์มที่มาแรงในตอนนี้ที่สุดคือ TikTok Marketing นะคะ มีทั้งการเรียนรู้แบบจับมือทำ มีสอนทุกวันพุธ ศุกร์และเสาร์นะคะ เวลา สิบ โมงเป็นต้นไปไปจนถึง ห้า โมงเย็นของทุกๆ สัปดาห์เลย ดังนั้นวันนี้นะคะ ใครที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ สามารถ walk in มาลงทะเบียนเรียนได้เลยนะคะ ตามวันและเวลาที่ท่านสะดวกค่ะ ลงทะเบียนด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ